สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาคลิป Pick a Card และเลือกไพ่ของคุณเองเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นคลิปแรกของปี 2562 เลย และวันนี้บอกได้เลยว่าหัวข้อ น่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ เพราะว่าต้นปีมานี้แล้ว แล้วเรามาทำตั้งแต่ต้นปีสิ่งหนึ่งที่อลิสรู้สึกอยากทำเลยก็คือ คุณต้องมีการวางแผนบางอย่างอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดในปีนี้หรือแผนที่คุณวางไว้ในปีนี้มันจะสำเร็จแล้วหรือไม่ หรือจะสำเร็จหรือไม่ หรือจะสำเร็จอย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้อง นึกถึงอันนี้ เอาเป็นว่านึกถึงได้ทุกเรื่องนะ เพราะว่าจะเป็นได้ไหมบางคนก็คาดหวังเรื่องความรักใช่ไหมบางคนก็การงานการเงินแตกต่างกันไป แต่ขออย่างหนึ่งเลยนะคะ พี่อาการของอลิสกติกาง่ายๆก็ที่บอกแล้ว คุณต้องคิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะถามเนี่ยให้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ แล้วลืมตามาเลือกไพ่ภายใน 5 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ กติกาง่ายมาก แต่วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเรามากับ2สำรับไพ่นะคะ วันนี้จับคู่มากับTarot of the Renaissance สักอย่างนะคะ ออกแบบแนวแบบไอ้นี่มากเลยอะ <laughs> คือแบบมันสวยอะภาพมันสวยแล้วอลิสก็อ่านไม่ออก แต่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กับ Sensual Wicca Tarot นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งใครที่ฟังอลิสมาหลายๆคลิปเนี่ย อลิสจะหยิบ Sensual Wicca มาใช้บ่อยมากเลย อลิสชอบเขานะคะ <laughs> โอเคค่ะสองสำรับนี้จะมาช่วยคุณอย่างไรและคุณจะต้องทำอย่างไรบ้าง คือตอนนี้อย่างแรกเลยทุกคนจะต้องหลับตาลงนะคะ หลับตาแล้วคิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะให้สำเร็จภายในปีนี้นะคะ เรื่องเดียวเท่านั้นนะ เรื่องเดียวนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะมาดูเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ลองกลับมาเลือกใหม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณต้องคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเนาะ แล้วเมื่ออลิสบอกให้ลืมตาคุณก็ลืมตาขึ้นมานะคะ พร้อมนะคะ หลับตาอยู่นะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ เอาละค่ะ เลือกไพ่กันแล้วใช่ไหมนะคะ มีทั้งหมด3กองนะคะ แล้วก็ใครที่เลือกกองไหนอลิสได้ลงเวลาไว้ที่ description box ไว้แล้วเนาะ ก็คือด้านล่างนะคำบรรยายคำอธิบาย ไปดูก่อนแล้วกันว่าตัวเองเลือกกองไหนแล้วก็ไปตามเวลานะคะ หรือใครที่แบบว่าอยากจะยังไม่มั่นใจยังโลเลกลับไปใหม่นะคะ กลับไปดู ไพ่ใหม่ได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1มาดูในเรื่องของความคิดและศักยภาพของคุณที่มีต่อสิ่งที่คุณคิดกันนิดนึงนะคะอ่ะ กลุ่มที่1ใบแรกนี่คือ Sensual Tarot นะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นคนใจเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วนะอลิสอ่ะคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่1เนี่ยบอกได้เลยว่าใบแรกของคุณหรือความคิดศักยภาพหลายๆอย่างอลิสมองว่ามันเป็นไปทางเดียวกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวหนึ่งที่คุณรู้สึกได้แบบบางทีคุณก็มีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะใหญ่คิดการใหญ่ใจมันก็ต้องนิ่งใช่ปะคือมันเหมือนว่าคุณอะคิดโอเค ความสำเร็จอะไรที่คุณอยากจะให้มันเป็นหรืออะไรจริงๆกลุ่มเนี้ยน่าจะเป็นในเรื่องของแบบ ส่วนใหญ่น่าจะแบบอยากมีแฟนอยากแต่งงานอยากจะแบบสร้างครอบครัวหรือว่าอะไรหรือเปล่าด้วยที่ถ้าใครที่มาในเรื่องของ part งานหรือคิดเรื่องงานเลยจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าคุณคิดการใหญ่มากๆหรือใครที่มีแผนจะมีบ้านใหม่นะคะมีรถใหม่มีสิ่งของอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิมนั่นแหละอลิเลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคิดการใหญ่กลุ่มหนึ่งแต่ใจไม่ค่อยนิ่งนะคะเพราะความคิดและศักยภาพมันขัดแย้งกันอยู่นิดนึงทีนี้ เราต้องมาต่อกันว่าแล้วทำยังไงให้มันได้เพราะว่า ตัวหนึ่งที่อลิสอยากจะแนะนำไปคือเราไม่ได้อยากให้คุณมาฟังแค่ว่าได้ไม่ได้ไงคือมันต้องมีบางอย่างที่มันทำเพื่อให้มันได้อะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง ด้วยที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยมันมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ความคิดของคุณอะไรของคุณค่อนข้างที่จะแบบไอเดียเยอะอะไอเดียสูงส่วนใหญ่จะเป็นธาตุไฟมาเลือกหรือเปล่านะคนธาตุไฟเอยหรือธาตุลมเนี่ยได้เหมือนกันนะคะก็จะมาเลือกกลุ่มหนึ่งนี่แหละเพราะว่าความคิดและจิตใจของเขาค่อนข้างที่จะมีพลังมีแรงนะคะแล้วก็คิดการใหญ่ ย้ำในเรื่องของความใหญ่ตลอดเลยนะอ่ะทำยังไงให้มันได้นะคะซึ่งตัวนี้เป็น อีกสำรับหนึ่งจะบอกว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ยากเลยที่จะทำให้มันสำเร็จที่อลิสบอกไปตอนแรกแหละใจมันต้องนิ่งก่อนอย่างแรกและต่อมาคือการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักสุขภาพใครที่มีแผนจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องเตรียมพร้อมก่อนว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างบางคนถ้าเป็นในเรื่องของความรักการมีครอบครัวหรือแต่งงานหนึ่งคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าใจคุณพร้อมแล้วหรือยังกลับมาที่ใจเราอีกนิดนึงเราพร้อมที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาเราพร้อมที่จะมีครอบครัวเราพร้อมที่จะมีใครสักคนแล้วหรือเปล่าส่วนถ้าเป็นเรื่องงานหรือเงินอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องรู้ว่าตอนนี้ศักยภาพของคุณมันพร้อมที่จะได้รับเงินมากขึ้นขนาดไหนเพราะบางคนเนี่ย skill ก็ไม่ได้ดีเยอะแยะเลยแต่อยากนู่นอยากนี่พอให้ไปเรียนนู่นเรียนนี่กลับไม่ทำนะยังคิดว่าตัวเองแบบต้องทำให้รู้ว่ายังไงอะ คุณรู้จริงแต่คุณไม่ได้รู้แจ้งอะถ้าคุณไปเพิ่ม skill ให้คุณรู้แจ้งกว่านี้นะถ้าเป็นเรื่องงานหรือไปอัปเดต skill หรือว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือน้องๆที่มาดูเนี่ยบอกเลยว่า ปีนี้ต้องขยันสุดๆเพราะว่าถ้าถามว่าทำยังไงคือมันนิ่งเกินไปถ้าใจมันต้องนิ่งแต่การกระทำมันต้อง action แบบโอ้โหสุดๆเหมือนกันนะคะดังนั้นเอาใจกับการกระทำให้มันไปทางเดียวกันด้วยก็ดีเหมือนกันนะต่อมาเป็นในเรื่องของคำตอบแล้วมันจะสำเร็จในปีนี้ไหมล่ะสิ่งที่ทุกคนคิดนะคะบอกได้เลยว่าปีนี้มีเกณฑ์สำเร็จเกือบ 80% เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะคะใครบางคนที่ เริ่มต้นมาแล้วเพราะอลิสรู้สึกว่ามันมีการเริ่มต้นมาบ้างแล้วแหละแล้วตัวเองก็เตรียมใจไปบ้างทีนี้ถ้าใครที่เริ่มต้นตั้งแต่ plan ตั้งแต่ต้นปีดูตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้วเนี่ย 100% แน่นอนที่จะสำเร็จแต่ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วตอนนี้มาดูคลิปอลิสตอนนี้ก็เกือบจะเข้ากลางปีแล้วมันอาจจะไม่ทันก็ได้เลยรู้สึกว่ายังไงซะถ้าเราเริ่มมาสักระยะหรือเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีอะยังไงก็มีโอกาสสำเร็จเยอะแล้วใครที่จะแต่งงานปีนี้ยังไงก็มองว่าได้แต่งนะถ้าใครคิดว่าจะได้แต่งงานไหมภายในปีนี้ ต้องมีแฟนด้วยนะคนที่จะถามเรื่องเนี้ยถ้ามาบอกว่าดิฉันโสดแบบสนิทแต่มาถามว่าจะได้แต่งงานปีนี้ไหมมันไม่ได้หรอกรู้ป่ะทีนี้มันก็ต้องเลยมองว่าตัวคุณเองนะคะมันเป็นคำแนะนำแล้วแหละนะคะคำแนะนำของคนกลุ่มหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำกลับไปคือวางแผนให้ชัดเจนนะคะมุ่งไปในทางใดทางหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะคิด อะไรก็ได้หรือแผนการอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้มัน direction ไปทิศทางเดียวกันน่ะ คือคุณอย่าแบบซับซ้อนอย่าสับสนนะคะกับสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณจะทำเพราะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นคือคุณบางทีคุณคิดมากเกินไปว่าคุณจะทำได้ไหมคุณกดตัวเองเกินไปเพราะไพ่เขาบอกมาว่าตัวคุณเองจะต้องพยายามดึงตัวเองให้มีแรงนะคะแล้วพุ่งไปข้างหน้าพุ่งไปแล้วยังไงก็สำเร็จกลุ่มหนึ่งขอ confirm ว่ายังไงทำปีนี้เริ่มทำตั้งแต่ต้นปีฟังอลิสแล้วแล้วไปทำไม่ใช่ฟังแล้วนั่งเฉยๆโอเคไหมกลุ่มหนึ่งมีโอกาสผ่านฉลุยและสำเร็จแน่นอนนะคะอันนี้เป็นในการยืนยันแล้วกันนะส่วนใครที่ เขาเรียกว่ายังไงอะคิดอะไรไว้หรืออยากอะไรไว้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าเราดูแบบโดยรวมสั้นๆส่วนใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมหรือความสำเร็จเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อทางแฟนเพจหรือทาง Instagram ได้เลยนะคะว่าอยากจะดูส่วนตัวกับอลิสเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งนะคะยังไงก็ขอบคุณมากกับการติดตามอลิสจนถึง ตอนนี้นะคะและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดเลยเนาะกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะคอมเมนต์คุยกันได้แล้วยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าอันนี้ ก็จบสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะต่อมาเรามาเริ่มของคนกลุ่ม2เลยนะคะก็ยังจะเป็นในเรื่องราวที่ไม่ตัดคลิปนะขี้เกียจตัดคลิปโอ๊ยคันอะตรงเนี้ยคืออะไรอะ <laughs> อ่ะคนที่เลือกกลุ่ม2มาดูกันต่อค่ะ สิ่งที่คุณหวังไว้สิ่งที่คุณต้องการจะสำเร็จในปีนี้ในปี 2562 ไหมอ่ะมาดูกันใบแรกมาดูศักยภาพคุณนิดนึงค่ะสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณเป็นมันเป็นยังไงอยู่เพราะบอกเลย บางคนนี่ตั้งใจเต็มที่นะคะคิดเต็มที่แล้วเลือกกลุ่ม2เนี่ยบอกเลยคนกลุ่ม2คิดไกลมากต้องบอกอย่างนี้นะคุณคิดไกลไกลเกินกว่าที่จะปีนี้มันจะสำเร็จได้จะบอกมันไม่ใช่คำตอบนะมันเป็นแค่ความคิดว่าบางทีคุณจะท้อก่อนคุณต้องระวังในเรื่องของ ความท้อ ถอยเองหยุดเองอะไรประมาณนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะหนักเกินไปหรือเปล่าสำหรับศักยภาพของตัวเองนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาว่าแบบมันก็หนักแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าเรามีคำแนะนำอยู่เพราะใบที่2เนี่ยมันบอกว่าแล้วทำอย่างไรให้มันสำเร็จล่ะถ้าในเมื่อตัวตนและในเรื่องของความคิดมันเป็นแบบนี้นะสิ่งที่มันจะสำเร็จได้ในปีนี้บอกได้เลยว่าต้องทุ่มสุดตัวนะคะ ทุ่มสุดตัวมากแล้วทำทุกอย่างต้องทำด้วยใจจริงๆนะคะยอมแม้กระทั่งที่จะต้องไม่เป็นตัวของตัวเองนะใครที่ดูในเรื่องของความรักใครที่คิดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะต้องเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างส่วนใครที่คิดในเรื่องของทำงานการทำงานการเงินอะไรแบบเนี้ยจะบอกว่า คุณต้องทำงานเหนื่อยจริงๆอะกว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการมาเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจเป็นในเรื่องของการเงินนะคะบอกได้เลยว่า กลุ่ม2นี้ต้องเป็นกำลังใจให้จริงๆมันเหนื่อยมันบอกอย่างเดียวว่ามันเหนื่อยแต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมเรามาดูในใบที่3เพราะว่า ใบที่3เนี่ยมันบอกว่าจะสำเร็จไหมล่ะมันเป็นใบคำตอบอลิสมองว่ายังไงคุณก็น่าจะสำเร็จแต่อาจจะเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันมันจะอยู่ในช่วงของ 50-50 นะคะจนถึง 70 อาจจะไปสำเร็จปี 63 ก็ได้ค่ะถ้าคุณเริ่มช้าหรือคุณแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะอาจจะเป้าหมายใหญ่เกินไปอาจจะไปสำเร็จอีกปีนึงก็ได้เพิ่งมันแบบว่าอย่าท้อไงมันคือการวิ่งต่อการรันเรื่อยๆอะเรายังไม่เห็นการหยุดเพราะว่าถ้าตัวคุณหยุดเองนะคุณจะหยุดในเรื่องของเป้าหมายตัวเองซะงั้นแหละคนกลุ่ม2มักโลเลมักมีความคิดว่าเหนื่อยง่ายท้อง่ายเจ็บง่ายนะคะอะไรที่เข้ามาบางทีมีฝันอยู่มีใครสาดน้ำลายใส่ก็แบบไม่ไหวแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ากลุ่ม2เนี่ยต้องมีพลังมากกว่านี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณอย่าเงียบคุณอย่าทำอะไรอยู่ใน safe zone อะต้องออกมาเสี่ยงออกมาเปลี่ยนแปลงออกมามี action เยอะๆจะทำให้คนกลุ่ม2เนี่ยสำเร็จได้แบบหลายๆเปอร์เซ็นต์หน่อยแต่ถ้าถามว่าปีนี้จะสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ก็บอกได้เลยว่า 50-50 จริงๆนะคะสำหรับคนกลุ่ม2สุดท้ายมันจะเป็นในเรื่องของคำแนะนำและ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนกลุ่ม2เลยว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะให้มันสำเร็จหรืออยากให้เป็นเนี่ย ยังไงมันก็เป็นไปได้นะคะ อยู่ที่แรงขับเคลื่อนของตัวคุณนะคะ กับสิ่งที่มันกำลังจะเริ่ม ไม่ว่าคุณจะคิดถึงเรื่องน้องๆเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่อลิสจะมีเด็กๆเข้ามาดูหรือเข้ามาชมเนี่ยเยอะ ทีเนี้ยน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ ไม่ว่าจะเรียนอยู่ต่างประเทศ เรียนอยู่ในประเทศ ถ้ามาเลือกกลุ่ม2เนี่ย บอกได้เลยว่าต้องพยายามมี connection หาเพื่อนร่วมทาง หาเพื่อนที่อยู่ข้างๆอะค่ะ คุณจะอยู่คนเดียวไม่ได้ คุณจะอยู่ใน comfort zone ตัวเองไม่ได้ ไม่งั้นสิ่งที่คุณคิดมันจะไม่สำเร็จ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่คนเดียวนะ ตัวคุณจะฟุ้งมาก ฟุ้งจนคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย เลยรู้สึกว่าถ้าคุณมีเพื่อนสักคนหรือใครสักคนได้ระบายได้คุย ได้ให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ จะทำให้คนกลุ่ม2สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนกลุ่ม2 เพราะว่าที่อลิสพูดไม่ได้เยอะมาก เพราะอลิสอยากจะพูดให้มันโดยรวมจริงๆ แล้วก็อยากให้มันกระชับด้วยนะคะ สำหรับคนกลุ่ม2บอกได้เลย ขอสรุปในที่นี้ก็คือ 1 หาตัวเองให้เจอก่อน และสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยต้องหยุดก่อนนะคะ พักก่อน แล้วหาเพื่อนร่วมทางหา connection ในการสื่อสาร และทำให้คุณมีแรงมีกำลังนะคะ ในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะคะสำหรับปี 62 ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนกลุ่ม2 ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามอลิสมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะ เพราะว่าคลิปจะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณคนกลุ่ม2มาก อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่าสิ่งที่คุณคิดคืออะไร มาเม้นบอกกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บาย กลุ่ม2 เอาละค่ะ ต่อมาเป็นของคนกลุ่มที่3แล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่3มาดูกันเลยใบแรก คนกลุ่ม3นี่ใจโรเรมากเลยนะ อลิสรู้สึกได้เลยว่าตอนที่อลิสบอกว่าให้เลือก1อย่าง ให้หลับตา ทุกคนก็คิดหลายอย่างมาก เป็นกลุ่มที่แบบน่าจะมีความคิดหรือมีความคาดหวังสูงที่สุดใน3กลุ่มนี้แล้วแหละที่สิ่งที่อลิสรู้นะ เพราะมันมีหลายเรื่อง เชื่อเลยว่ากลุ่ม3เดี๋ยวจะกลับไปเลือกอีกว่าอีกเรื่องต่อเหมือนอีกเรื่องต่อมาเนี่ยฉันจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะมีหลายเรื่องให้คุณคิดนะ โดยที่ศักยภาพอลิสรู้สึกว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่นั่นแหละนะคะ อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ทำอะไรก็เต็มที่กับมันอะแต่บางครั้งนิดนึงคือขาดความรอบคอบ ไม่ค่อยละเอียดนะคะ แล้วก็ขาดการใส่ใจนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยที่คุณเป็นคนที่เยอะด้วยที่บอกอะมันเหมือนว่าสิ่งที่เราต้องการมันมีมากมายซะเหลือเกิน แล้วมันทำให้บางทีมันตีกันไปหมด ดังนั้นขอให้คุณเลือกเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนในปีนี้นะคะ เพื่อจะวิ่งไปให้สุด แล้วก็อะไรที่มันกำลัง เขาเรียกว่าไงอะ อยากจะทำจริงๆเอาที่อยากจะทำจริงก่อนมันสำคัญด่วนสำคัญรองสำคัญทีหลังอะไรอย่างเงี้ยให้มันชัดเจนหน่อยดีกว่าเพราะว่าตัวตนแล้วถ้ามองแล้วก็คือ มีศักยภาพแต่แค่ดูเยอะไปหน่อยแล้วก็ระวังจะเหนื่อยเองไม่ใช่อะไรหรอกนะทีนี้ทำยังไงให้มันสำเร็จคะ จริงๆชนกลุ่ม3ที่อลิสพูดไปนั่นแหละเพราะว่าพอเราเห็น2ใบนี้ควบคู่กันแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันเป็นไปด้วยกันได้แล้วก็ทำอย่างไรทำง่ายๆเลยกลุ่ม3เลือกอย่างใดตั้งใจแล้วก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็เหมือนปักหมุดอ่ะคุณต้องปักหมุดไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเลอะๆมาเลือกอันนี้แล้วก็เดี๋ยวอีกเดือนนึงฉันก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วคืออย่าใจโลเลนะอย่าโลเลเด็ดขาดคือให้ปักหมุดที่สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยกลุ่ม3ต้องปักหมุดนะแล้วถ้าเป็นคำตอบในเรื่องว่าแล้วคุณ จะได้ไหมจะสำเร็จหรือสมหวังในสิ่งที่คุณคิดไหมในปี ยังไงก็น่าจะสำเร็จเพราะว่า ต่อให้มันจะเยอะขนาดไหนที่อลิรู้สึกได้คุณเอาตัวรอดเก่งอะกลุ่ม3เอาตัวรอดเก่งแล้วก็ทำอะไรก็ คือเขาตั้งใจอยู่แล้วแค่ขาดเรื่องของความรอบคอบเท่านั้นเองดังนั้นอลิสบอกได้เลยว่ากลุ่ม3น่าจะ สำเร็จถ้ามอง 100% ก็จะได้ประมาณสัก70 70 60 70% นี่แหละอีก 30% คือเลือกให้ได้ก่อนนะคะปักหมุดให้ได้ก่อนแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่หน่อย อีกเรื่องนะคะกลุ่ม3เนี่ย มีแผนที่จะทำอะไรร่วมกันกับคนอื่นหรือผู้อื่นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าหาคนที่เลือกกลุ่ม1ทำด้วยละกัน <laughs> ถ้ามีเพื่อนแล้วเพื่อนเลือกกลุ่ม1เนี่ยอีเนี่ยมันร่วมหุ้นได้ไปอยู่กับมันได้เลยนะจะบอกให้นะคะเพราะว่า มีเกณฑ์สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของ connection ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารแล้วก็บุคคลรอบข้างใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่วนร่วมแล้วก็ธุรกิจที่การติดต่อสื่อสารเยอะๆผู้คนเยอะๆเนี่ยยังไงก็น่าจะมาแรงเหมือนกันกับกลุ่ม3ส่วนใครที่มองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้แล้วมาเลือกกลุ่ม3เนี่ยบอกเลยว่าใจตัวเองยังไม่นิ่งพอนะคะแล้วก็ยังไม่หยุดพอใครที่โสดเนี่ยยังรู้สึกยังสนุกกับปีนี้ยังไงปีนี้น่าจะสนุกถ้าอยากจะสละโสด น่าจะไปปลายปีเลยเพราะว่าปีนี้น่าจะสนุกกับตัวเองมากจริงๆนะคะไม่ค่อยหวือหวากับเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่จะหวือหวาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะสุดท้ายเป็นในเรื่องของคำแนะนำละกันนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำกลับไปให้ ชาวกลุ่ม3หรือคนกลุ่ม3ทุกท่านเลยนะคะปีนี้เป็นปีของคนกลุ่ม3เหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าคุณจะคิดอะไรทำอะไรจริงๆมันเป็นใจนะมันเป็นใจบอกได้เลยว่ากลุ่ม3มีบุญเยอะนะคะใครที่ยิ่งทำบุญยิ่งเยอะเลยแล้วบอกเลยว่าเหมือนศักยภาพตัวเองมันพร้อมแต่ความคิดความอ่านมันอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่เหมือนเราพร้อมที่จะทำบางเรื่องแต่ความคิดของเรามัน drop หรือมันยังไม่พร้อมที่จะทำมันต้องดูที่จังหวะเวลาด้วยเป็นส่วนใหญ่นะคะใครที่ยังรอโอกาสหรือแบบกำลังรองานใหม่กำลังเรียนกำลังจบจะผ่านไหมจะจบไหมใครที่ยังอยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็เหมือน อลิสรู้สึกว่าทุกคนกระจายมากๆเลย เป็นความคิดที่กระจาย กลุ่ม3อย่ากระจายความคิดมากเกินไป ให้พยายามตะล่อมตะล่อมมาอยู่ในทิศทางเดียวนะคะ คล้ายๆกลุ่ม1ค่ะ แต่กลุ่ม1เนี่ยเขาจะชัดเจนมากกว่ากลุ่ม3 กลุ่ม3เนี่ยขาดความรอบคอบ แล้วก็ไม่ค่อยละเอียด พอมาเพิ่มตรงนี้ได้อีกหน่อย จะทำให้ชาวกลุ่ม3เนี่ยสำเร็จโดยง่ายนะ แล้วก็ อย่าอีโก้เยอะ ขอเตือนไว้ก่อนเลย กลุ่ม3นี่อีโก้เยอะ คิดเยอะหลงตัวเองนะคะ บางทีแอบจะเห็นแก่ตัวไปด้วยซ้ำนะ อันนี้ต้องพูดข้อเสียกันด้วย เพราะว่าจะมาพูดอวยกันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ อันนี้เราพูดให้ก่อนเพื่อจะไปปรับใครที่ไม่มีหรือไม่ได้เป็น ไม่ได้ว่าใครเป็นปรับและเปลี่ยนเอา แต่ใครไม่ได้เป็นไม่ต้องมาร้องแบบฉันไม่ได้เป็นนะ ก็ไม่ได้เป็นดีแล้วไงใช่ไหมนะคะ แล้วอย่าเกิดขึ้น อย่าให้มันเกิดขึ้นภายในปีนี้ ไม่งั้นมันจะไปหยุดความสำเร็จของคุณได้นะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนกลุ่ม3นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครที่คิดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์กำลังใจออกไปนะคะ มีติดตามทางช่องทางทางแฟนเพจนะคะ ใครอยากจะดูส่วนตัวติดต่อทางแฟนเพจได้เลย แล้วก็มี Instagram ด้วย สามารถ ทักทาง Instagram ได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่ได้เล่น Facebook มีคนไม่เล่น Facebook ประมาณนี้นะคะ Instagram ก็พิมพ์ ArisTutor Story ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เล่น Twitter หรือแชร์ Aris อยู่ใน Twitter อย่าลืม แฮชแท็ก แม่หมออลิสด้วยนะ แม่หมออลิสที่เป็นรอเรือ เพราะอลิสจะได้เข้าไปดูเข้าไปรีทวิตคุณได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะมีความสุขในปี 2562 ยังไงก็บายจ้า